สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะอธิบายเรื่องใบดาวนะคะ พอดีมีผู้ปกครองถามมาเยอะว่าไม่เข้าใจว่าใบดาวเนี่ยทำยังไงและเห็นทำแล้วไม่ได้ผลนะคะ ก็จะอธิบายอย่างนี้ค่ะว่าใบดาวนี่มันเป็นเครื่องมือสำหรับปรับปรับพฤติกรรมของเด็ก เราใช้ในการทำ behavior management program หรือโปรแกรมปรับพฤติกรรมนะคะ ใบดาวเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการโฟกัสที่พฤติกรรมที่ดีของเด็กนะแล้วก็ช่วยให้เด็กมีกำลังใจแล้วก็สามารถที่จะทำได้ต่อเนื่องโดยการให้รางวัล ในขณะที่ทำตอนนั้นได้เลยนะคะรางวัลที่ ได้เนี่ยก็คือเหมือนกับติดสติกเกอร์หรือระบายสีดาวนะคะคือพูดง่ายๆว่าเขาจะได้ดาวหนึ่งดวงนั่นเองนะคะ ทีนี้ ใบดาวเนี่ยเป็นอย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นช่องเฉยๆก็ได้ไม่ต้องมีดาวก็ได้แล้วคุณค่อยค่อยติดสติกเกอร์เองหรือจะเอาปฏิทินมาทำก็ได้นะคะแต่ควรจะเป็นช่องว่างๆแล้วก็ใบหนึ่งก็ ห้าสัปดาห์เพราะว่าบางวันนี่มันเกิน คล้ายๆกับมันอาจจะมีเกิน สี่มานิดหน่อยนะคะเพราะเพราะจริงๆแล้วอย่างบางเดือนนั้นสามสิบเอ็ดวันก็คือสี่สัปดาห์ครึ่งใช่ไหมคะก็จริงๆแล้วควรจะเป็นห้าแถวอันนี้มันมีแค่สี่แถวไม่เป็นไรนะเราก็ค่อยเพิ่มนะ แล้วก็มันจะมี เขียนว่าวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ทีนี้ ลองดูตัวอย่างของใบดาวนะคะแต่ละใบ เราโฟกัสที่พฤติกรรมอันเดียวเท่านั้นในแต่ละใบนะคะอย่างอันนี้เป็นใบดาวสำหรับเด็กอ่านหนังสือสามสิบนาทีนะคะอันนี้ตัวหนังสือกลับด้านนิดนึงนะ อันนี้เป็นใบดาวสำหรับการตั้งใจทำการบ้านนะคะสามสิบนาทีทุกวันต้องมีกำหนดเวลาด้วยไม่งั้นจะไม่รู้ให้ตั้งใจนานเท่าไหร่อันนี้เป็นใบดาวสำหรับไม่กัดเล็บนะคะอู้ใบดาวใช้สำหรับพฤติกรรมมากมายอย่างอันนี้เป็นใบดาวสำหรับการกินข้าวเองนะโดยที่พ่อแม่ไม่ต้องป้อน อันนี้เป็นโอ้ยอันนี้นานมากใบดาวสำหรับควบคุมอารมณ์ ไม่ หงุดหงิด แต่ว่าไม่โมโหแรงนะคะ อาจารย์จะใช้คำว่าบันทึกคนเก่งค่ะ บันทึกคนเก่งนะ มีอะไรอีกนะมีตั้งหลายอย่างนะไม่กัดเล็บไม่ฉี่รดที่นอน อ่านหนังสือตั้งใจทำสมาธิโอมากมายนะคะ เยอะแยะเป็นปึ้งเนี่ยอาจารย์เก็บไว้เป็นปึ้งเลยนะรวบรวมของเด็กๆนะคะโอเคหลักการทำใบดาวก็คืออันที่หนึ่งแผ่นละหนึ่งเรื่องนะคะคุณต้องการ improve หรือพัฒนาพฤติกรรมอะไรของลูกเอาแผ่นละหนึ่งเรื่องไม่ใช่แผ่นหนึ่งตั้งหลายพฤติกรรมนะคะอย่างเช่นกินข้าวเองอาบน้ำเองตื่นนอนเช้าไม่ใช่อย่างนั้นแผ่นละหนึ่งใบตื่นข้าวเอ้ยไม่ใช่กินข้าวก็หนึ่งใบนะ อาบน้ำก็หนึ่งใบนะคะแผ่นละหนึ่งเรื่องนะคะจะได้จะได้ประเมินพฤติกรรมนั้นๆชัดเจนเป็นเรื่องๆไปเพราะมาหลายเรื่องงงนะคะว่าไม่รู้จะประเมินอันไหนนะ อันที่สอง เด็กคนหนึ่งๆไม่ควรจะเกิน สองถึงสาม แผ่นนะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะปรับหรือพัฒนาพฤติกรรมของลูกอ่ะในแต่ละช่วงเดือนนะไม่ควรจะแบบ ต้องทำหลายพฤติกรรมเกินไปนะคะอันที่สามก็คือ เอ่อ เราจะใช้คำว่าบันทึกคนเก่ง อาจารย์จะใช้ว่าบันทึกคนเก่ง เอ่อ ไม่กัดเล็บนะคะ บันทึกคนเก่ง โมโหได้แต่ไม่แรง คำว่าโมโหแรงก็ต้องมี เอ่อ ชัดเจนว่าโมโหแรงหมายถึงว่า เอ่อ ทำข้าวของพัง ทำคนเจ็บนะคะ หรือว่า เอ่อ ทำให้ตัวเองเจ็บนะ อย่างเช่นทุบ เอามือทุบผนังจนแดงอะไรเงี้ยนะคะ มัน เพราะว่าถ้าเราบอกว่าไม่โมโหเลย ไม่โมโหเลยเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันเด็กก็จะต้องโมโหบ้างอะ คือคนเรามันมีอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นต้องตั้งเป้าหมายที่มันชัดเจนและมันเป็นไปได้นะคะ เอิ่ม แล้วเราตั้งเป้าหมายเป็นพฤติกรรมบวก ให้ทำอะไรที่มันบวก ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะ ไม่ใช่ว่าไม่ขโมย ไม่ใช่ว่า เอ่อ ไม่งอแง แต่บอกว่าอารมณ์คุมอารมณ์ได้อย่างนี้จะดีกว่านะคะ แล้วก็เริ่มต้นจากของง่ายก่อน ไม่ใช่เอาของยากมาให้เด็กทำแล้วเด็กไม่มีกำลังใจนะคะ ทีนี้พอเด็กทำพฤติกรรมนั้นได้ คุณต้องสังเกตเห็นพฤติกรรมนี้แล้วก็ให้ดาวเด็กนะคะ โดยที่ยื่นดาวให้หรือยื่นสติกเกอร์ให้ แล้วก็ให้เด็กติดที่สติ๊ก ที่ใบดาวนั่นเอง อาจารย์รีบหน่อยวันนี้ <laughs> พอดีเดี๋ยวรถติดนะ <laughs> นี่มีเวลาแป๊บเดียวก็เลยพยายามที่จะ อัดวิดีโอเพื่อให้ความรู้กับพวกเรานะคะ หวังว่าฟังทันนะ ก็ให้เด็กติดเองนะคะ ผู้ปกครองอย่าติดให้การที่เรายื่นสติกเกอร์ให้เขาแล้วบอกว่าลูกเก่งมากที่ทำได้ อ่า ติดซะนะ แล้วอย่างวันที่ทำไม่ได้ก็เว้นว่างนะคะ อย่างวันเนี้ยทำไม่ได้ก็เว้นว่างไม่เป็นไรนะ เราก็จะได้มาคุยกันว่า เออ ทำไมวันนี้ทำไม่ได้ มีปัญหาอะไรนะคะ เราก็จะชมเด็กสำหรับวันดีๆที่ทำได้ เอ๊ะ แล้ววันนี้ทำไมทำยากนะ เกิดอะไรขึ้น แล้วก็มาคุยกันนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่จะต้องเอ่อ เข้าใจก็คือว่าทำใบดาวนี้ต้องทำต่อเนื่องนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม เดือนนะคะ จนเป็นนิสัย แล้วพอมันเป็นนิสัยเด็กก็จะรู้สึกว่าทำได้ง่ายแล้วไม่ยากแล้วไม่เห็นจะต้องมีใบดาวทีหลังเด็กก็ทำเองนะ แล้วเราก็เอาพฤติกรรมใหม่เข้ามานะคะ ทีนี้การให้รางวัลนะทำยังไงนะ อย่างคนนี้นะคะ ถ้าสมมุติเป็นเด็กเล็กเนี่ย เราจะต้องรู้ว่า จิตใจของเด็กเล็กเนี่ยรอคอยไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าทำได้ในหนึ่งอาทิตย์แล้วได้อย่างน้อยห้าดวงจาก เจ็ดวัน คือพูดง่ายๆห้าดวงจากเจ็ดดวงนะ ก็ถือว่าดีมากแล้ว ก็สะสมอันนี้ได้ห้าดวงก็ได้ไปกินไอศครีมกับคุณพ่อคุณแม่ หรือได้ขนมหนึ่งชิ้นอะไรทำนองนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กโตนะคะ เราก็แนะนำว่ารอสักสองอาทิตย์หรือไม่ก็หนึ่งเดือนนะคะ เพราะเด็กโตรอคอยได้แล้ว ว่าสะสมสติกเกอร์หรือสะสมดาวให้ได้ ยี่สิบ ดวงจาก สามสิบ วัน ก็ถือว่าจะได้รางวัลแล้ว คือต้องให้มี วันที่ทำไม่ได้บ้างนะคะ คนเราไม่สามารถทำได้ดีทุกเรื่องทุกวันตลอด สามสิบ วันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งถ้าทำได้ ห้า จาก เจ็ด ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว เดือนหนึ่งถ้าทำได้ ยี่สิบห้า หรือไม่ก็ ยี่สิบ จาก สามสิบ ถ้ามันยากมากก็ถือว่าดีมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น พูดง่ายๆว่าเราไม่ให้รางวัลเด็กพร่ำเพรื่อไม่ซื้อของเล่นให้ลูกพร่ำเพรื่อนะคะ แต่ให้ตั้งเป้าหมายเป็นว่าสะสมดาวแล้วก็ได้รางวัลนะคะ ด้วยการใช้ใบดาวอย่างต่อเนื่องและอย่างถูกต้องนี่นะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถปรับพฤติกรรมของลูกได้ดีขึ้นนะคะ เอาล่ะอาจารย์จะยกตัวอย่างเวลาที่พูดกับเด็กนะคะ เช่น อาจารย์จะบอกว่า อืม เรามา ตั้งใจอาบน้ำเองดีไหม อาจารย์ก็จะบอกว่าอันนี้เป็นบันทึกคนเก่ง อาจารย์จะเอาใบดาวที่ว่างๆมา เดี๋ยวใบดาวว่างอยู่ไหนละ หายไปแล้วในกองนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ อาจารย์ก็จะเอาใบเปล่าๆมาแล้วบอกว่าตั้งแต่นี้ไปเราตั้งใจว่าเราจะอาบน้ำเองนะ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราก็จะมีบันทึกนะคะว่าเราอาบน้ำเองได้กี่วันนะ ตอนเย็นเราจะอาบน้ำเอง แล้ววันไหนที่เย็นวันไหนที่หนูอาบน้ำเองได้นะ แปลว่าหนูเก่งมากเลย วันนั้นคุณแม่ก็จะให้สติกเกอร์หนึ่งดวง แล้วพอคุณแม่ให้สติกเกอร์หนูก็ติดไปบนดาวนี้ แล้วถ้าอาบน้ำเองได้ ตั้งห้าวันจากเจ็ดวันนะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันใช่ไหมคะ ถ้าหนูทำได้ตั้งห้าวัน แปลว่าหนูเก่งมาก คุณแม่ก็จะพาหนูไปกินไอศกรีมด้วยกัน โอเคไหม อะไรทำนองนี้นะคะ เออ เราก็ติดใบดาวเอาไว้ในที่ที่มองเห็นได้ หรือวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เด็กทำสิ่งที่ดีตามเวลานั้นที่เราประเมินแล้วทำได้ดีก็มาให้ดาว โอเคไหมคะ ถ้าวันไหนเด็กงอแงไม่ทำ วันนั้นก็อดได้ดาว แล้วอย่าให้ดาวล่วงหน้านะคะ โอเคนะ หวังว่าอันนี้คงจะตอบคำถามของผู้ปกครองได้ดีพอนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ ยังไงก็ตามใบดาวเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกระเบียบวินัยลูกอ่านจากหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ทำใบดาวซะอย่างจริงจังนะคะ รับรองลูกจะต้องดีขึ้นแน่ สวัสดีค่ะ